ก็ดอกงามๆ เป็นสายไปเนาะก็อ่อนซ้อนตัว
อืมแหล่อีหลีน่าแหล่
นี่ เออน่าแหละ เห็ดหน้าแหล่
ว่ากี่หน่วยมันก็กำลังเกิดขึ้นไปอีกตัวนี้
ที่ดอกใหญ่มัน อืม นี่ <laughs> โอ้ยเกิดเป็นสายไปดีอุบาทตรงนี้
<laughs> ปั่นปั่นก้นยางน้ำทาง
เออ ดอกน้อยมัน
โอ้
แล้วก็สามดอกอยู่นี่แล้วนี่
โอ้โหสามดอกนี่ก็สวย
สวยเด้
น่าแหละ
สวัสดีครับจุบกับช่องโฮมฮัก Channel ครับ มื้อนี้พาทีมงานมา เลาะเบิ่งเห็ด ได้ยินข่าวว่าเห็ดอัน ก่อแดงมันออก ก็เลยชวนหมู่มา นี่แหละครับป่าข้างหลังนี่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับพี่น้องกว้างไป อันว่างานนั้น
มีกันใหญ่ขนาดนี้เด้อ
ว่างานกล้องเปียกไหม
มีเก็บเห็ด
กล้องตากฝนครับมันเปียกแล้วบัดที่นี่
นี่นี่ต้องชี้บ้างเหรอ
เอามาเสร็จไหม เอามาเสร็จให้มันแห้งแล้วจัง จังถ่ายต่อได้ ปาดเบิ่งอันนี้
เพีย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 ทั้งทั้งนี่
ปาดมัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบิ่ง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 
โอ้ยเนี่ย
สวยๆเลยใช่ไหม
สามดอก อืมพี่ อุตารางก็มีอีก
แม่น แม่นหมดดินี่
อย่ามึงเนี่ย
เพียเพียเพีย
พุ่นอ่ะขึ้นไปพุ่นอีก
อุ้ย
เห็ดนกเขาบ่
เห็ดกอนี่แหล้วคนหน่อยปาดพุ่นอ่ะมึงเนี่ย
นี่ก่อนพูดนี่นี่เปิดบ้างมันนั่นน่ะ
เอาเก็บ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 ไป
มองนี่ก็แม่นนี่ นี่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  นี่
แหมพุ่นอ่ะมึงเนี่ย นั่นดอกนั่นกำลังงามโอ้ยสองดอกนั่นโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทาเนี่ย
นี่ โอ้ยสาว
มึงดอกหน่อยมันพี่น้องมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย
มันกำลัง
สีงามงามมึงเนี่ย
ยายไปทางใต้ก็มีอีกดิพูดเท่บ่
กำลังเกิด
แวบนี่อันนั้น
นั่นน่ะ
ไปเอาก็ตาดีแท้แบบ
พูดน่ะ นั่นไหม
แม่ที่ใบ
นั่น
เออแม่นเพราะมันกูรักเหยียบอีหลีเลยคนหน่อย
ยางเพิ่นเนาะ
เหยียบ
มึงเนี่ยมึงไล่หลายบ่ให้เบิ่งซะก่อนดอกว่าท่านได้เก็บอยู่ ให้เบิ่งซะก่อนผีซุ่มหนึ่ง
ซึ่งเหยียบก็ฟัง
นี่อันหนึ่ง นี่ครับ เฮ็ดอันนี้โอ้นี่อันนี้อันนี้ก็แม่นเด้นี่
ก็ขาวนะก็เขาเจ้าเลย
มันมันมันแดง
เออนั่น
ก็
อยู่บ่เลย
ฮะ
ก้อนล่ะเฮ็ดก้อนล่ะแต่ว่า
ว่าแม่นแดงอยู่บ่ฮะ
มันเด็ก
เป็นสีจืดอยู่
มันก็มีสีขาวกับสีแดงล่ะเฮ็ดก้อน
มีสีขาวๆมีจืดขึ้นนั่นนะ แต่ว่าแดงกับแดงจึ้งครึ่งเลยดิไอ้พวกนี้มันเปิดขึ้นมามันก็ขาวหมด
อันคืออยู่อัน
อือดอกกำลังตุปูติปิ
อืมกำลังงามกันจังหวะนี้
นี่ดิ
โอ้เห็นอะไร
อืม
ไม่ไต่เลย
โอ้ยอ่อนซ่อนเห็ดตรงนี้อันนี้นี่นี่อันนี้ก็แม่นนี่
มึงดอกมัน
<laughs> อ่อนซ่อนเห็ดกองนี่
<laughs>
เด้อบัดนี้ต้องแก่นี่เด้อบัดนี้ นี่สามดอกนี่ เบิ่งเห็ดเบิ่งเห็ดเผิงครับ เห็ดผึ้ง เห็ดเผิงเทียนกับแกงแซ่บคือกันเด้อ
เห็ดเผิงเทียนมันเสียบเนาะ
เออเห็ดเผิงเทียนน่ะมันแสบ
อืมแซ่บแกงแซ่บ
มันอย่าเปิดกล้องให้มันเบิ่งในยอดมันบ่เสีย
อันนี้เห็ด
เอาวะเอาวะอันนี้
เห็ดน้ำหมากอะ
หัวตะหอดต้นข้อ
อีน้อยมันก็หลายอยู่
ยังเห็ดหน้าแดง
อืมเดี๋ยว ไปนอนที่ก่อนมาสั่นเขาว่า
อืมไปก็ไป อันนี้ เห็ดหน้าแหล่ดอกนี้นะพี่น้อง ไอ้ก็น้อยเก็บไหม
อืม
นี่
หน้าแหล่แหล่อีหลี
ดีจังนั่นนะ แดงใจวายอยู่แต่เห็ดก่อแดงส่วนหลาย บัดนี้สิขึ้นภูนี่ได้อครับบัดที่นี่
พี่ อิหยัง
สิขึ้นภูพี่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  นี่เรามองที่สิไปบัดที่นี่
ขึ้นสูงไปเรื่อยๆ
อืม มึงเห็ดพี่น้องมึงเห็ดหน้าแหล่งาม
อยากจะอ่อนพี่น้องเอ้ยแต่ละโม
งามหลายงามคักงามแน่
แม่ง
ตรงนี้
แต่ละโม
ตรงนี้ อย่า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 ตรงนั้นล่ะ อุ้ยดอกงาม
อืมเอาขี้ดินออกหน่อยอะ ดอกนี้มันบานแล้ว
เต็มกระตาแล้วพี่น้องสวัสดีแล้วบัดนี้ อืมนี่ตาที่สองเด้อบัดที่นี้
<laughs> พี่พี่พี่ดอนหนึ่ง
พี่ฟ้าขึ้นมาเบิ่งพี่บัดที่นี้ โอ้ยถ่ายต่อไปยาวๆสิรถนี่
แม่นเลย
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
อืมพี่
โอ้ยเปิดให้เพิ่นเบิ่งก่อนแน่ เปิดใบตองออกเออมันแต่สะอ่อนจังวะเพี่
แต่สะอ่อนเนาะ คุณน่ะแต่ละโม
พี่ มันสิยาวขึ้นไปพูนพูน
สุด <laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไปถ่ายก่อน <laughs> พี่ซุ่มหนึ่ง
ปุ่นยอดเขี้ยไปปุ่น
พี่กับแม่น
เออมันเกิดไปเบิดแล้วซะนี่
โอ้ยฝุ่นขึ้นโอ้ยเดี๋ยวได้บัตรที่นี่จะได้ห้องอีหลี
เสียงเฮ็ดได้อมึงเฮ็ด
พี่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 เบิ่งมันยาวขึ้นมาพี่บัตรที่นี่
เสียงเฮ็ดเด้
ตรงนี้เป็นเฮ็ดนาแลไปเบิดได้นี่
อ
อย่า อย่า
จีมันเบิ่งจีหน่อยมัน
เอามันไปน้ำสายน้ำห้องน้ำไหลได้นี่ ตรงนี้
มึงจีหน่อยมันไล่ขึ้นมานี่
โอ้มืออื่นได้เก็บอีกอยู่นั่น ต้องใบตองปกมัน พี่มันมาสุดอยู่สามดอก
ดอกนึงจะนี่
ตรงนี้ พี่
เสีย แม่นบ่เลยทั้งหมด
ปาดเห็ดแหม มาเก็บเห็ดน้ำกันพี่น้องหลายหลาย
อืมดอกนี้เข้าแล้ว อืมกำลังเกิด เยอะเลย
พี่เบิ่งมันขึ้นมาพี่ประเทศ เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นไม่ไผ่แล้ว
เห็นไหมขึ้นมาเบิ่งพี่ประเทศนี่ เห็นไหม ก็ดอกงามๆ เป็นสายไปเนาะก็อ่อนซ่อนตัว
อืมแหล่อีหลีน่าแหล่
เห็นไหม น่าแหละ เห็ดหน้าแหล่
ว่ากี่หน่วยมันก็กำลังเกิดขึ้นไปอีกตัวนี้
ที่ดอกใหญ่มัน อืม พี่ <laughs> โอ้ยเกิดเป็นสายไปดีอุบาทตรงนะ
<laughs> ปั่นปั่นก้นยางน้ำทาง
เออ มีดอกน้อยมัน
โอ้
แล้วก็สามดอกอยู่นี่แล้วนี่
โอ้โหสามดอกนี่คือสวย
สวยดิ
น่าแหละ โอ้เกิดขึ้นไปน้ำทาง
น้องเบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้ว้ายเบิ่งได้ล่ะ
น่ะ
แม่
พี่
แม
พี่
่
แม่ข่อยเคลียร์
ปาดที่น่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ข่อยเคลียร์ออกคนล่อนกันแล้วเนาะ
มาพออีกหมู่หนึ่งเห็นบ่ครับ อันนี้เป็นหมู่เฮ็ดนั่นแหละ
คุณดอกนั่น
นะหลายหลายนี่ดอกหนึ่ง
งาม
เอาอันใบตองออกเบิ่งดูอันนี้
อืม
พุ่นน่ะเบิ่งได้ล่ะ
พี่
ถอยลงมานี่ก็มีโอ้นั่นคือทั้งเทิงก็มี ถอยลงมานี่ก็แม่นครับนี่
<laughs>
โอ้ยพี่นี่พี่น่ะพี่น่ะ พี่ดอกหนึ่ง
อืมดอกนึง
แลดีอีหลีได้เนาะ งามงาม โอ้ยสีม่วงงามใช่ปะ ดอกหน่อยนี่ครับ
บ่ใจหน่อยออกกระตามาใส่แนวนี่ นี่กระตาใส่แล้ว
<laughs> มาเด้อย่ายน้อยว่าซั่นออกยศว่า เก็บอยู่เทิงๆครับอย่าเก็บไรลงมานี่ล่ะ
ว่ามีโควิดดอก <laughs> กินเห็ด <laughs> โอ้โห
อืม นี่โคตร
นี่ดอกนี่แม่
ดอกนี้งามตัว
สวยแท้พี่
ปาดพวกนี้เสีย
เหลืออีหลีตัวนี้
แหล่อีหลีสีม่วงยังวะ เก็บเอาเลยแบบนี้ฮะ
หมูเดียวแกงอิ่ม
อืม
อ๋อกระตาที่สาม
นี่ตาที่สองสิเต็มแล้วนี่
<laughs> เรียกหน่วยเสริมด่วน <laughs> เห็ดจะเต็มตาแล้ว <laughs> ด่านทั้งไก่ทั้งท่านได้ไปอยู่
อุ้ยเบิ่งเห็ดก่อแดงดอกนี่ กำลังงามพุ่นน่ะดอกนึงมั้งนะ
ดอกนี่ก็แดงด้วยกัน
เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ แดงงามอุบาทตรงนี้
สีแดงจึงๆเลย
ที่ดอกน้อยมัน ดอกน้อยมันคือบ่แดงวะ
มันถึกใบไม้ปก
อืม ใบไม้ปกมันไว้ งามหลาย สิเต็มตาอีกแล้วพี่น้องตาที่สองนี่ เฮ้ยหมานเห็ดคักเด้อมื้อนี้ ปีโมงนึงทะลุทะลุ
เห็ดมันเนาะ
เออ ดอกหนึ่ง เห็ดหน้ามุม เห็ดหน้ามุมหน้าเมาเห็ดนกเขา เห็ดหน้า อิหยังก็บ่ยศว่าหั่นฮะ
เห็นหลังเนี่ย
เห็ดหน้างัว โอ้หมดหมดหมด
ช่วงนี้มันเฒ่าถิ่มมันเกิดลงมาโอ้พี่
สวยงาม อลามตา
แม่นมาตัวนี้
นี่ดอกนี้แห่งสีงามครับ เอ้านี่ได้ดอกหนึ่งไหม บ่เห็นมึงเนี่ย
น่ะมันบ่กี่มัน
เอ้ยมึงเนี่ยอืมแม่น
พี่น่ะ
พุ่นน่ะโอ้ยพี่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 
กี่น้อยมันดอกน้อยโอ้พ่นพ่นพ่นเท่า
มาติโท ปาดติโทเอาผู้ใดโทรมา แม่ไปกิน เดี๋ยวเด้อนี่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 
นี่ดอกนึง
ใส่โอ้ยหลายอยู่ต้นนี่แม่มึงนะ ดอกหน่อยเหมือนกัน นี่ดอกไงมัน ดอกน้อยดอกหนึ่งอยู่นี่ ว่าถ้าเกิดครับอันนี้ เปียกขี้ดินแน่จักหน่อย ถ้าฝนตก เดี๋ยวล้างน้ำออก เอาเอา เบิ่งไปเบิ่งมาพอดเนาะพอฮอดเห็ดละโงกครับบัดที่นี่ เห็ดละโงกขาวหน่อยคักๆนี่ดอกนี่ แม่นอีหลี <laughs> ได้เห็ดละโงกดอกหนึ่งพร้อม ละโงกขาวครับ ละโงกขาวหน่อย เอาได้หลายแล้วเด้มื้อนี้ นี่ครับ เห็ดก่อแดง เออดอกนี่ อ่อนๆอยู่ครับนี่ กำลังเขาก็เกิด นี่ดอกหนึ่ง มื้อนี้หมานแต่เห็ดก่อแดง นี่ครับ โอ้พี่ดอกหนึ่งเทิงๆไป เห็ดก่อ ก่อแดงครับโอ้บนเทิงๆก็มีอีกพี่ สองดอกครับพี่ นี่ครับ นี่หลักกำลังเก็บอยู่นี่ หลายบ่ เห็ดหน้าแหล่มันหลายได้ดอนทางนี้ นะครับโอ้อันซ่อนเห็ดก่อ มื้อนี้หมานเห็ดก่อขนาด อันนี้ก็แม่นเด้นี่ อันนี้ก็แม่นเห็ดก่อเด้ครับนี่ มาแตะเกิด พี่พี่โอ้ยพี่แห่งหลาย พี่ดอกนึงเดี๋ยวพามาเบิ่งดอกนี้ โอ้ดอกนี้ก็งามคือกัน พี่อยู่เทิงๆพี่ โอ้พี่พี่พี่ อันนี้เห็ดกอขาววะนี่ หรือว่า ใบไม้ปกมันไว้มันได้สีขาว เห็ดหยังคนน้อย เห็ดสุเบิดเบิ่งแหน่มันนี่แม่ ปาดอันนี้ให้งาม ดอกใหญ่ขนาด เอ๊ะ งามขนาด นี่ครับ เอาไปซุปก็ได้เด้นี่เอาไปจี้ เอาไปย่างไฟแล้วก็ ซุปกิน เฮ็ดแก้วเห็ดก็เจ้าเอิ้น หาต่อครับบัดทีนี้ เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
ก่อนก่อน
เบิ่งแน่
เฮ้ยอันนี้เงินกำลังจะพ่นขึ้นมาอีก
เบิ่งแน่ มันซ่อนต่างเลยเดี๋ยวนี้ อันนี้แม่นดีกว่าโอ้ยแม่นสองอัน
โอ้แม่น เฮ้ย
สองดอกน้อยๆสามดอก
เฮีย พี่พี่
สี่ดอก
สี่ดอก
แม่มันนี่ ทั้งไตบางทั้งไตแห่งสีงามเด้อพี่น้อง เอากวางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยหาแนวใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้มัน สีงามงามนะ เบิ่งแน่ พุ่นน่ะ สีดอกมีแต่ดอกคักๆ เฮ้ย
เฮีย
หลายคักหลายแน่พุ่นน่ะอยู่ใต้ๆอีกพุ่นน่ะ เอามาหลายคักแท้บัดนี้
นี่สามดอก
โอ้ย
สามดอก
จานดอก
โอ้
จานดอกใต้ๆอยากให้เบิ่งนำกันพี่น้องเนี่ย
โอ้โอ้
แต่เห็ดกอทั้งนั้น ดอกนี้ให้งาม บ่ได้งามเด้บ่บ่ได้เฒ่าเด้นั่นดอกนะ
นี่คือลาเมนจี
กี่สองอันอันนี้ก็กี่คือกัน นี่มันแล่นที่
ได้บ่ล่ะ
ได้ได้บ่มันบ่เละเด้นั่น นั่นแหละ นี่ดอกนี่บาด สวยงาม แดงใจวายพูน พูนพูนกับตาแล้ว เต็มแล้ว เสียดาย